วันนี้มา downtown ก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะ จริงๆ downtown เนี่ย ไม่ได้ชอบขนาดนั้น ก็นานๆมาทีอยากหาอะไรกินก็แวะมา แต่ถ้าแบบใช้ชีวิตอยู่อาศัยหลับนอนเนี่ย ชอบออกไปข้างนอกข้างนอกหน่อย แต่ก็ไม่ข้างนอกจนแบบโหกว่าจะเดินทางเข้ามาทำงานในเมืองทีนี่เป็นชั่วโมงก็ไม่ไหว แล้วเดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านกัน
I look good twenty-four seven, twenty-four seven. All y'all tens, I'm an eleven. I'm an eleven. Wanna know how? I don't be stressing. I don't be stressing. 'Cause I look good twenty-four seven. I'm hot twenty-four seven.
I sleep in my Louboutin, so I wake up sexy. My martini's dirty blonde, and no, not to test me. On my worst behavior, but at least I'm with my besties. I'm the baddest bitch, so come arrest me. In a new whip with a new fit, like damn, I am Gia.
Got the it bitch.
เข้ามาแล้วนี่มีข้าวซูชิเกรด brown rice นี่ไงฮะนะไอ้อย่างเงี้ยถ้วยที่แบบใส่ซอสใส่ซีอิ๊วสวยจัง มีโดรายากิไดฟุกุมิโซะมิโซะเขามีหลายอย่างมาก เกนไมมิโซะมูกิอากะชิโร่ไม่รู้แต่ละอันต่างกันยังไงนะโหไอ้ลูกอมนี้ตั้งแต่แม่เด็กๆเลยอะ
หนู
เปอร์เลมอนเนี่ยโห
หนูรู้จัก มันเป็นคอมิกด้วย
เหรอกินแล้วโหขนลุกขนพองนี่ขนมญี่ปุ่นเต็มเลยนี่ไงฮานะเยลลี่ของฮานะไหนดูซิอ๋ออันนี้เป็น cooking wine เออบ้านเราไม่มีนี่อันนี้อร่อยนะนี่อันนี้เมื่อเช้าเพิ่งซื้อมาแต่เป็นขวดขวดแดงก็คืออูมามิสุดๆ นี่อันนี้สำหรับคนชอบกินชาเขียวอะไรคะ โอ้โห นี่มีทุกรสเลย
อันนี้เป็นรสอะไรอ่ะ
ฮานาน่าจะชอบกินรสเดียวอันนู้นปะ
ใช่ อันนี้
เออ ก็เอาไปแพ็คมันมีเอาไปแผงนึงก็ได้ นั่นไง ใช่ปะ เหมือนกันไหมอ่ะ
เหมือนกันไหม
อืม ก็เอาไปแพ็คหนึ่งก็ได้ หยิบไป อืม
Chicken flavor
อืม หยิบมาแพ็คหนึ่ง มาเดินทางนี้ก่อน เนี่ยใครชอบกินชาเขียว มีทั้งโฮจิชะ เซนชะ อะไรก็ไม่รู้เต็มเลย แต่เราไม่ใช่สายกาแฟหรือชา นี่เรากินอันนั้น กินอันนี้ ที่เราเคยกินตอนอยู่ไทยปะ คล้ายๆอย่างเงี้ย ห่อละ สี่จุดหกเก้า สองเสิร์ฟ คุ้นๆว่าตอนมา Canada เราเอาแบบนี้มา ห่อทอง นี่ใครหากระทะทำไข่ม้วนนะฮะ แบบนี้ เอ้ย นี่ไง เจอแล้ว อยากได้แบบนี้ เอาไปสองอันได้ไหม มันไม่ได้เป็นแบบเกล็ดอย่างเงี้ยป๊า แล้วพอเวลาชุบออกมา มันไม่อร่อยเท่าแบบเกล็ดอย่างเงี้ย จริงอันนี้ก็
แล้วมันตักยังไง
อันนี้น่าจะดู work กว่า
เออ
สรุปเอาอันนี้สองถุง หาไม่มีเลยในซูเปอร์ในอะไรไม่ใช่แบบนี้ไง เฮ้ยฟ้าเอาอันใหม่ไปเลยปะสองอัน เป็นโรคปะ ข้างนอกไม่เอาต้องเอาอันข้างใน นี่อุปกรณ์ทำ นี่ไงฮะนะทำเองดิเช้าเช้าตื่นมา อยากทำเนี่ย นี่นี่นี่เขาเอาไข่ต้มเสร็จแล้วก็ไปใส่ในพิมพ์แล้วก็ปิดไว้ แล้วออกมาเป็นรูปนี้ ฉันต้องมีเวลากี่ชั่วโมงก่อนเธอไปโรงเรียน <laughs> มานั่งประดิษฐ์ประดอย <laughs> ตายแน่ เราหมดแล้วนะ
หมดแล้วเหรอ
ใช่
My favorite.
แต่ว่าก็ใช้แบบอย่างนี้ไปไปก่อนอะเป็นซองๆเนี่ย
ของเราซองซองหมดยัง
ยัง ใช้ซองๆไปก่อน <coughs> นี่ฮอนดาชิ ที่แม่บ้านญี่ปุ่นจะต้องมีติดบ้านนะคะ ฮอนดาชิ ชิโรดาชิ มิริน น้ำมันงา แล้วก็นี่ อันนี้ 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 เวลาทำอาหารญี่ปุ่นก็ต้องมีอันนี้ใส่ มันจะหอมหอม ป้านี่ดูดีมากอ่ะ โอ้ยผัดข้าวยังไงให้มันเป็นเคลือบคาราเมลไลซ์ขนาดนี้เนี่ย มันคืออะไรอะคะ อ่านไม่ออกเลย ร้องไห้แป๊บ <laughs> เนี่ยดูดิฮานาน่ากินมากอะข้าวผัดอะเอาแบบนี้ไหมอะผัดข้าวผัดอย่างนี้ให้กิน แบบไม่ต้องใช้ผงเขาอะ <laughs> นี่ที่นี่เขาขาย เอ ไฟว์ นะ มิยาซากิวากิว ก็คือแบบมี certify เลยอะแต่ว่าในตู้มันโล่งมากเลยนะ รวมถึงนี่ด้วยมีฮามาจิ bluefin tuna ก็มีขายแต่ว่าโล่งไม่มีเลยโบเบมันมีมีเส้นบะหมี่มีชาชู แล้วก็มีติ๊กติ๊กราเมงอูด้ง noodle ราเมง noodle เส้นสด เป็นร้านขาย เป็นร้าน butcher ดูดีมาก มี เอ ไนน์ ด้วย วาคิว จริงจังแค่ไหนเรียกจริงจัง Dry age ตั้งแต่เนี่ย ยี่สิบแจนนู่นน่ะ เป็นตู้เลย ก็เป็นฟีลในเมืองมากๆเลยนะร้านแบบเนี้ยนอกเมืองไม่มีหรอกเดินดาวเท้าต้องระวังตัวพอสมควรเพราะว่า <laughs> พี่จอนเยอะ
Hey baby, all I want is to be loved by you. But you would never take me as I am, it's true. 소중한 우리 사이가 멀어질까봐 멀어질까봐 I don't know. Oh, 마음처럼 뭐라고 하면 날 떠나버릴까봐 너 나를 밀다 땡겼다는 나 그렇게라도 날
ซื้ออันนี้มาลอง
โอ้
นี่ มาเป็นถุงอย่างนี้เจ็ดถุง เดี๋ยววันนี้จะทำแกงเผ็ดเป็ดย่าง ใช้เป็ดสี่พี ไหนแกะมาดูซินี่ในเซตมันมีเป็ดมานะ
อืม
แล้วก็แผ่นเนี่ย เหมือนกินอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย นี่แล้วมันก็มีแผ่นนี้นี่มาให้ ซึ่งเราก็คงไม่ได้ใช้อ่ะก็คือมะเขือเทศมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่องุ่นเขียวแทนสับปะรด เพราะว่ามันใช้ได้แหละ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน กะทิเริ่มแตกมันแล้วเห็นไหม White potato ก็ปอกมาก็เป็นขาว ขาวขาวครีมครีมเนี้ยหั่นให้หั่นให้มันชิ้นสุกเขาก็จะ
เอา lobster เหลืออยู่ในตู้เย็น
ทำซุปไไก่มันฝรั่ง ให้เด็กกิน เด็กบ้านนี้ชอบกิน ซุปไก่มันฝรั่ง ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมใหญ่ เราก็ใส่มะเขือเทศลูก มะเขือเทศนี่ไม่ต้องหั่นก็ได้นะ เพราะว่า คือถ้าลูกเล็กๆอย่างเงี้ยใส่ไปทั้งลูกเลย เอ้ย น่ากินที่สุด ก็ต้มต่ออีกแพ็ค พอ เป๊ะ เป๊ะโดย นั่นแหละที่เมื่อกี้ใส่ไปนั่นแหละ ตามสัญชาตญาณ
Hair tie.
This is yours. ทาดา ข้าวคลุกกะปิค่ะ เฮ้ย น่ากินมาก
The sunlight dances on the balcony
นี่เปลี่ยน เปลี่ยนอันนี้ ซื้อมาจากเท โม
as I wait for
แล้วก็
thee to come home.
ใช้ไป พอจนมันเลอะอ่ะ ก็
Fumble my words, yeah.
เปลี่ยนอันใหม่
The sunlight dances on the balcony as I wait for thee to come home. I fumble my words, yeah, my mind's a mess when you're in that dress. Glad you're home. Will you stay with me and never leave? You walked into my life and I am glad you came. Glad you came. When you're not around, I feel broken. Glad you came. Glad you came.
I was lost till I fell in your eyes. Had me wondering why I feel like home.
เต็มชามเลย
I hold you close so you're by
เดี๋ยวเราตำเนื้อ ปลากันก่อน เราใช้พริกแกงส้มนี้
my side till the end of time. Before we go, we stay.
แครอทอีกสักหน่อย เพราะว่าที่เหลือมันเป็นเลย แล้วก็แบบเป็นใบอย่างนี้เลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะใส่ดอกกระหล่ำ ผักกาดขาว ถั่วฝักยาว แล้วก็แครอท เต็มหม้อค่ะ เดี๋ยวมันก็จะหดลงไปเองอะนะทำกับข้าวทำไปเช็ดไป จะได้ไม่เลอะ ถ้าไม่รีบ อ่ะ เริ่มหด นี่อ่ะก็ใส่น้ำตาลปี๊บ เฮ้ย ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บ มะขามเปียก โอ้ตาย กะเอา นี่มันช้อนเล็ก ช้อนชา ไปก็น้ำตาลปี๊บ กะเอานะ